บายดีหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้ก็สิพาเลาะเบิ่งหมากทุเรียนอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็คือวันนี้นั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลาะสวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เลาะตีดอกปลายกิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ฮะ บ่ตีสิไปเห็นอะไรเบิ่งแหน่หมากนะ ดกกะเพราอยู่ เต็มต้นอาญะอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องห่วง เต็มคาราเบล แต่ละสวนแต่ละแปลง แต่ละมื้อแต่ละวันก็พาเลาะสวนพี่น้องเอ้ยทำงานสวนเรียนก็เลาะสวนเรียนพี่น้อง ทำงานสวนเรียนก็พาเบิ่งสวนทุเรียนเนาะพี่น้อง เลาะเบิ่งหมากทุเรียนนี่แหละพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะหมากกกใดก็ได้ บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย เต็มคาราเบล ต้นใดกกใดสวนใดก็ได้ แปลงใดก็คือกันเบิดทุกแปลงพี่น้องดกกะเพราอยู่แบบนี้แหละสวนใดก็ได้ แต่ละแปลงแต่ละสวนดกคู่สวนพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้าขี้คุย บ่อยากสิเว้าขี้โม้ดอก เว้าเรื่องจริงแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งจริงโลดนี่เห็นบ่นี่ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนทุเรียนก็ทำหมากทุเรียนเต็มต้นซี่ก็ ดีใจได้คนทำก็ได้ดอกพี่น้องถ้าเห็นหมากดกแบบซี่ก็ได้ ถ้าเอาไว้สมดอกออกให้สิบ่ได้ให้เว้าพี่น้องเอ้ยงานี่ยันหักลงเป็นตุยไปเลย ถ้าเอาไว้สมดอกออกนะดอกออกนี่ไว้ จนบ่เห็นฮอดลำกิ่งลำงาพี่น้องเอ้ย อันนี้เราก็เอาไว้ซำต้นมันหับลูกได้เนาะพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งไปรอบๆตามหัวตามสวนพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันก็เลาะหัวเลาะสวนคือเก่าเหมือนเดิมบ่ได้ไปทางใด มื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่ามานี่ก็ได้ นั่งขะเมาเฝ้าเหงาทุเรียนพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อยแล้วก็ถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ถ่ายต้นทะลงทุเรียนถ่ายหมากทะลงทุเรียนให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายพี่น้องป้องปายเบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งแน่ฮะ ใบเรียนก็จังแม่นงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันโลด ไปจนคุ้งกัน ง่าจนคุ้งกัน ขนาดปลูกปห่างๆได้ค่ะเพิ่นปลูกห่างๆมันงามเนาะพี่น้องโลดใบจนอยากติดกัน มันได้สิให้เบิ่งตามใต้ขี้ดินลองเบิ่ง สิให้เบิ่งทั้งพื้นเนาะพี่น้องทั้งเหงาทุเรียนว่าสิจ้ะ สิให้เบิ่งไปรอบๆเบิ่งได้ผู้งานจนคุ้งขี้ดินพี่น้องแท้จริงก็ต้นก็ใหญ่อยู่ได้นะ อันนี้ก็มานี่ก็เลาะสวนหมองอยู่พี่น้อง เลาะสวนหมองอยู่หมองเซานี่แล้วหมองอยู่เป็นหลักๆนี่แหละสวนอยู่ที่น้ำตกเด้อพี่น้องเด้อ พาเลาะสวนน้ำตกอีกมื้อนี้ก็ได้ บ่ได้ไปทางใดคนทำสวนเรียนหรือว่าคนทำงานสวนเรียนพี่น้องเอ้ยว่าแบบง่ายๆโลด อยู่แต่ในสวนช่วงนี้ก็งานหลายพี่น้องเอ้ย งานหลายช่วงนี้ ตีดอกไปกิ่งพี่น้องทั้งเปิดน้ำนำ ฝนฟ้าก็ทำท่าสิตกคือบ่เห็นตกมาได้เปิดน้ำคือเก่ามื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย เราเปิดน้ำแต่ว่าเช้าเมื่อยก่อนนั่งเช้าเมื่อยก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งถ่ายไปรอบๆสวนเนาะพี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่งไปรอบๆสวน สีลมๆได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ลมคือฝนสิมาแน่ทั้งฟ้าก็ครึ้มสะลึมสะลือ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนเรียนก็บ่มีหยังหลาย แต่ละมื้อก็เลาะแต่สวน อยู่แต่ในสวนในไฮ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย คนทำงานสวนเรียนก็ได้ บ่ได้มีหยังหลาย เบิ่งหมากทุเรียน เบิ่งสวนทุเรียนเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ทำงานสวนเรียนเนาะ ทำงานสวนทุเรียนก็ถ่ายสวนทุเรียนพี่น้อง